โอ้ โอ้
ความไม่รู้ ได้อยู่ได้อยู่ ก็สวัสดียามเย็นนะครับ พอดี คนที่ตลาด สั่งปูมานะ เขาอยากกินปูเดี๋ยวเราไปจัดให้เขาหน่อย มุ้งสักสิบลูกไปดูที่จะได้ปูกิโล อันนี้เป็นเหยื่อนะครับ ไปลุย อันนี้ก็เป็นหมายของเรานะครับเป็นคูส่งน้ำนะครับ ก็หาวางตามที่เว้าๆอย่างเงี้ย เนี่ยก็วางไว้ประมาณนี้ ถ้าปูมีตัวเดี๋ยวมันก็มาเข้า คูส่งน้ำครับ ไปเดี๋ยวเช้ามาดูกัน ครับดูรอบปูกัน ลูกแรก โอ้หลายตัวอยู่นะ นี่ นี่ เต็มเลย นี่ครับลูกแรก หลายตัวอยู่ครับ ครึ่งโลได้ โลนึงได้ครับ ลูกสอง ดูลูกสองครับ โอ้ลูกสองไม่ค่อยมี แต่ก็มีอยู่ สี่ห้าตัวครับไปต่อ เดี๋ยวลูกสาม ลูกสามเป็นไง ลูกสามเพียบเลย แน่นอนเป็นโลโล ไปครับต่อ ดูลูกที่ สี่ มีเกาะมีเกาะ นั่นเอง ก็ไม่น้อยเหมือนกัน ตัวใหญ่ด้วย ไปครับต่อ ลูกที่ห้า เป็นไง โอ้ลูกที่ห้าก็เยอะนะ หลายตัวหลายตัว สิบตัวได้ไหม ลูกนี้ ลูกที่หก เฮ้ยตัวเล็กอยู่ข้างนอก ลูกที่หกก็โห หลายตัวอยู่นะ สิบกว่าตัวได้ครับ ลูกนี้ ไม่เกาะเกาะ มีสัก ไม่ถึงสิบแบบ ห้าหกตัวได้ ไปต่อ ลูกนี้เป็นไงมั่ง ไม่มีเกาะข้างหลังเลย น้อย สามตัว อันนี้น้อยครับ ไปกันต่อ โอ้โห หลังนี้ สุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายไม่เยอะครับสามสามตัวเอง ไปครับโอเคเดี๋ยวไปดู ตอนเทรวมกันจะได้สักเท่าไหร่ไป
ไหนดุกดิก
โอ้หลายตัว เพียบ
ออกแล้วเนี่ย ที่คนไหนออก นี่กูละมือเอ้ยเป็นแผลที่แหละ โป่งเพิ่งจะหาย ตัวนี้